สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาถักลายแบบนี้นะคะ ไว้ทำเสื้อต่อดอกนะคะ เข็มที่ใช้จะเป็นเข็มเบอร์ หนึ่งจุดห้าศูนย์ มิลนะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ ส่วนไหมวันนี้นะคะจะเป็นฝ้ายเงานะคะ นี่แกะโชว์เลย คือสั่งซื้อไว้นานแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสเอาออกมาถัก คือสั่งซื้อไว้สามสีนะคะ สีขาวดำแล้วก็สีชมพู ก็ถักลื่นมือดีนะคะ เราจะถักแบบเนี้ย ลายเนี้ย ไว้ทำเสื้อต่อดอกนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มต้น ถักกันเลยนะคะ เริ่มต้นก็ ถักโซ่นะคะ ถักโซ่ทั้งหมด หกโซ่นะคะ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะ พอถักโซ่มาได้หกโซ่แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็ จะจิ้มโซ่ให้เป็นวงกลมนะคะ ก็คือจิ้มลงไปในหลักแรกที่เรา ที่เราถักโซ่นะคะ แล้วก็ทีนี้ก็ดึงไหมนะคะ เกี่ยวไหมเข้ามาแล้วก็ดึงลอดห่วงเลยนะคะ แบบนี้ก็จะได้เป็นวงกลม ไว้สำหรับถักงานต่อนะคะ แล้วก็ตามด้วยโซ่สาม พอโซ่สามเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็ พันหัวเข็มถัก F นะคะ จิ้มลงไปในช่องวงกลมนี่แหละ ถัก F หนึ่ง F ครั้งที่ เดี๋ยวนะคะ F ครั้งที่สอง เราจะถัก F ทั้งหมด สิบเอ็ด F นะคะ แล้วก็บวกกับ โซ่ แรกเนี่ยก็จะเป็น สิบสอง หลักนะคะ ในช่องนี้เราจะถักเก็บปลายไหมไปด้วยเลยนะคะ ก็จะถัก F ไปเรื่อยๆนะคะ คือจริงๆมันจะมีสองลายนะคะ ที่ที่จะใช้ทำเสื้อตัวนี้ เดี๋ยวเราจะทำเสื้อให้ดูจนจนจบเลยนะคะ คือถักออกมาก็จะได้เป็นเสื้อ แต่ว่าในคลิปนี้ขอทำเป็นลายถักตัวนี้ก่อน ลายลายแรกก่อน เพราะว่า คลิปวิดีโอจะจะไม่ตัดมากนะคะ ให้เพื่อนๆที่แบบเพิ่งเริ่มต้นถักเนี่ยทำเป็นนะคะ เราก็จะถักไปช้าๆพร้อมๆกันนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามได้นะคะ ก็ถัก F มาเรื่อยๆนะคะ ถัก F สิบเอ็ด ครั้งนะคะ บวกกับโซ่ที่เราถักเริ่มต้นก็จะเป็นทั้งหมด สิบสอง หลักนะคะ พอได้แล้วเราก็ นับโซ่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จิ้มเข็มลงไปนะคะ จิ้มเข็มลงไปแล้วก็ดึงไหมเลื่อนห่วงมาแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแถวแรกในการถักตัวลายนะคะ เราจะขึ้นแถวที่สองนะคะ ด้วยการถักโซ่สาม แล้วเราก็จะเพิ่มโซ่อีกนะคะ หนึ่ง สอง แบบนี้ แล้วก็พันหัวเข็มถัก F ลงในหลักถัดไปนะคะ แบบนี้นะคะ ลงในหลัก ก็คือ ในรอบแรกเราก็จะมี สิบสอง หลักนะคะ แล้วก็ในรอบนี้เราก็จะถัก สิบสอง หลักเหมือนกัน พันหัวเข็มแล้วก็ถัก F แบบนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็ตามด้วยโซ่สอง แล้วพันหัวเข็ม ถักในหลักถัดไปนะคะ ก็ถัก F อีกหนึ่งครั้ง ตามด้วยโซ่สอง พันหัวเข็มถัก F ลงในหลักถัดไป แบบนี้นะคะ ก็เป็นหลักที่สาม เราจะถักแบบนี้วนจนรอบนะคะ ก็เมื่อถักวนจนรอบแล้วเราก็จะได้ สิบสอง หลักนะคะ แบบนี้ พอมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราถักหลักสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมโซ่สองนะคะ แล้วมาถึงโซ่แรกที่เราถักนะคะ เราก็นับหนึ่ง สอง สาม เพราะว่าเราขึ้นต้นด้วยสาม แล้วก็จิ้มเข็มดึงไหม แล้วก็ดึงเลื่อนห่วงมาเลยนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ ค่ะ แล้วก็แถวที่สามนะคะ รอบที่สาม เราก็จิ้มเข็มไปในช่องแรก แล้วก็ดึงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก X หนึ่งครั้ง ตามด้วยโซ่สี่นะคะ สี่ โซ่สี่ครั้ง แล้วก็ถัก X ลงไปในช่องว่าง ช่องเนี่ยค่ะ อีกหนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยโซ่สี่ แล้วก็ถัก X ลงไปในช่องถัดไป หนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ โซ่สี่ สี่ แล้วก็ถัก X หนึ่งครั้งลงไปในช่อง เราก็จะถักแบบนี้นะคะ วนไปจนครบรอบเลยนะคะ ค่ะ พอมาถึงตรงนี้ มาถึงหลักสุดท้ายนะคะ ก็โซ่สี่เหมือนเดิมนะคะ โซ่สี่แล้วก็ เราจะจิ้มเข็มลงไปใน X แรกนะคะ X แรกที่เราถักนะคะ จิ้มลงไปเลยนะคะ แล้วก็ดึงไหมเลื่อนห่วงออกมาเลยนะคะ ก็จะได้ในแถวที่สามแบบนี้นะคะ ค่ะ พอได้แถวที่สามแล้วเราจะมาขึ้นงานในแถวที่สี่นะคะ ในแถวที่สามก็จะเป็นสิบสองหลักเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วยการจิ้มเข็มเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วก็ดึงไหมเลื่อนมา ถัก X นะคะ หนึ่งครั้ง ตามด้วยพันหัวเข็ม ถัก F หนึ่งครั้ง ถัก F อีกครั้งที่ สอง แล้วก็ ถัก F อีกครั้งที่ สามนะคะ F ครั้งที่สาม แล้วก็ตามด้วย X หนึ่งครั้ง ก็จะเป็นในช่องก็จะมี X หนึ่ง F สาม แล้วก็ X หนึ่ง นะคะ แล้วก็ช่องถัดไปก็ถัก X หนึ่ง ตามด้วย F อีก สามครั้งนะคะ F ครั้งที่สอง F ครั้งที่สาม แล้วก็ จะถัก X อีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเป็นในช่องเนี้ย ก็จะมีห้าหลัก ก็คือ ถัก X สองครั้ง F สามครั้งแบบนี้นะคะ ถักวนไปจน จนครบรอบแบบนี้นะคะ แล้วพอเราจะจบงานนะคะ เราก็จิ้มเข็มลงไปใน X แรกนะคะ จิ้มเข็มแล้วก็ดึงไหมเลื่อนห่วงเลยนะคะ เราจะจบงานด้วย C เลื่อนห่วงตลอดนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะในแถวที่สี่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มใน ชั้นที่ห้ารอบที่ห้านะคะ ด้วยการถักโซ่สามนะคะ โซ่สามแบบนี้ แล้วเราก็เพิ่มโซ่ด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม กลายเป็นหลักแรกเนี่ยจะมีโซ่หกนะคะ แล้วเราก็ นับ คือในในในแถวที่สี่เนี่ยมันจะมีห้าหลักใช่ไหมคะ เรานับลงหลักกลางก็คือจะได้หลักที่สามนะคะ ก็สังเกตง่ายๆจิ้มตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็ถัก X หนึ่งครั้ง ค่อยๆดึงนะคะ เดี๋ยวขอดึงใหม่ ก็คือจิ้มลงไปตรงกลางแล้วก็ถัก X หนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็หลักถัดไปก็ถัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าโซ่นะคะ ก็จิ้มใน หลักที่สามนะคะ ตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็ถัก X หนึ่งครั้ง ในรอบนี้มันจะถักสลับกันนะคะ แล้วก็ตามด้วยโซ่สาม โซ่สามแล้วทีนี้พันหัวเข็มถัก F อันนี้จะจิ้มลงตรงกลางอะค่ะ มันก็จะมีรูระหว่างช่องอยู่นะคะ เป็น เป็นช่องว่างระหว่างงานนะคะ ก็ถัก F หนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยโซ่สาม สอง สาม แล้วก็จิ้มลงตรงกลางชิ้นงานนะคะ กลาง กลาง ลายนะคะ แบบนี้ถัก F หนึ่งครั้ง แล้วก็ตามด้วยโซ่ห้านะคะ สาม สี่ ห้า แล้วก็จิ้มลงไปในหลักที่สามตรงกลางของลายเลยนะคะ แบบนี้หนึ่งครั้ง ก็มันก็จะสลับกันนะคะ ก็คือ ในหลักแรกเนี่ยก็จะเป็นสามแล้วก็ห้า สาม สาม แล้วก็ห้า แบบนี้นะคะ ก็จะถักวนแบบนี้สลับไปเรื่อยๆนะคะ ก็โซ่สามตามด้วยโซ่สามแล้วก็พันหัวเข็มถัก F จิ้มลงไปตรงกลางอีกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยโซ่สาม จิ้มถัก X ลง ตรงกลางของลายนะคะ จิ้มลงไปเลยนะคะ ถัก X หนึ่งครั้งแบบนี้ เนี่ยค่ะ ก็ห้าแล้วก็สาม สามก็จะเป็นหนึ่งช่วงลายนะคะ เราก็จะถักบนแบบนี้ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาถักตรงจบนะคะ พอ เราก็ถัก ห้า สาม สาม ห้า สาม สาม แบบนี้วนวนมาเรื่อยๆนะคะ พอ มาถึง ตรงเนี้ยมาถึงตรงที่เราจบ คืออันเริ่มต้นก็คือเราถัก สามเอ็กซ์ ไป เอ้ย สามโซ่ไปใช่ไหมคะ ทีนี้ จบงานแล้วก็ถักโซ่สาม แล้วก็มานับโซ่หนึ่ง สอง สาม โซ่แรกอะค่ะ ที่เราเริ่มต้นงานแล้วก็จิ้มเข็มนะคะ ถักสีเลื่อนห่วง ก็จะได้แบบนี้ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามได้นะคะ คือ มันจริงๆมันอาจจะงงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากนะคะ ค่ะ พอถักใน ลายแถวที่ห้าเสร็จแล้วนะคะ มาถึง แถวที่หกนะคะ จิ้มเข็มลงไปใน ช่องแรกแล้วก็ถัก X หนึ่งครั้ง ตามด้วยโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้านะคะ แล้วก็ หลักถัดไป เนี่ยค่ะ จิ้มลงไปในหลักถัดไปแล้วก็ถัก X หนึ่งครั้ง ก็จะเป็นโซ่ห้าครั้งที่หนึ่งนะคะ จะเรียกแบบนี้แล้วก็ตามด้วยโซ่ห้าอีกหนึ่งครั้ง จิ้มในหลักถัดไปแล้วก็ถัก X ลงไปเลยนะคะ เป็นโซ่ห้าครั้งที่สอง แล้วก็ตามด้วยโซ่ห้าอีกหนึ่งครั้ง ถักโซ่ห้าแล้วก็จิ้มในหลักถัดไป ถัก X หนึ่งครั้ง เป็นโซ่ห้าครั้งที่สามนะคะ แล้วก็ตามด้วยถักโซ่ห้าอีกหนึ่งครั้ง เนี่ยค่ะ แล้วก็ ถัก X ลงในหลักถัดไปเลยนะคะ ในช่องถัดไปเลย ก็จะเป็นโซ่ห้าครั้งที่สี่นะคะ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ พอได้สี่ครั้งนะคะ อันนี้ก็จะถักโซ่ห้าอีกนะคะ คือถักโซ่เนี่ยจะจะถักโซ่ห้า ห้าโซ่ตลอดนะคะ แล้วก็ จิ้มลงไปในช่องเดิมนะคะ ถัก X หนึ่งครั้งลงไปในช่องเดิมแบบนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นเริ่มเป็นหนึ่งช่วงลายแล้วนะคะ แล้วก็ถักโซ่ห้าอีกหนึ่งครั้ง จิ้มลงไปในช่อง หนึ่ง โซ่ห้า ครั้งที่สอง โซ่ห้า ครั้งที่สาม โซ่ห้า ครั้งที่สี่นะคะ สังเกตว่าพอครบสี่ครั้งแล้ว ใน ช่วงลายนี้เราจะถักโซ่ห้าเพิ่ม โซ่ห้าเพิ่มเป็นครั้งที่ห้า แล้วก็ถักโซ่ห้าอีกนะคะ เป็นครั้งที่หกนะคะ พอมาถึงตรงนี้ครั้งที่หกเนี่ยนะคะ สอง สี่ ห้า หกเนี่ยค่ะ พอลายโซ่ห้ามาถึงหกแล้ว เราก็ถักโซ่เพิ่มนะคะ ก็คือถักโซ่ห้าอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ทีนี้เราจะถักลงไปในช่องเดียวกันนะคะ รอบนี้เราจะถักลงไปในช่องที่หกนะคะ แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยโซ่ห้าอีกนะคะ ก็จิ้มถัก X นะคะ ก็เป็นโซ่ห้าครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ถักโซ่ห้าอีกนะคะ เป็นโซ่ห้าครั้งที่สอง แล้วก็ตามด้วยโซ่ห้าอีกนะคะ โซ่ห้าครั้งที่สามถัก X นะคะ เป็นครั้งที่สาม แล้วก็ตามด้วยโซ่ห้าอีกนะคะ โซ่ห้าอีกเป็นครั้งที่สี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยโซ่ห้า แล้วก็จิ้ม X ลงไป เป็นโซ่ห้าครั้งที่ห้านะคะ แล้วก็ถักโซ่ห้า แล้วก็จิ้มลงถัก X นะคะ เป็นโซ่ห้าครั้งที่หก เมื่อได้โซ่ห้าหกครั้งแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ถักโซ่ขึ้นมาห้าครั้ง แล้วก็จิ้มถัก X ลงไปในช่องเดิมนะคะ หนึ่งครั้งก็จะเป็น ถักโซ่ห้าหกครั้ง แล้วก็ X อ่า แล้วก็ถักซ้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วพอมาถึงตรงนี้ เนี่ยค่ะ ช่วงลายมันจะเป็นหกถักโซ่ห้า เอ้ย ถักโซ่ห้ามาหกครั้ง แล้วก็ถักโซ่ซ้ำอีกหนึ่งช่องนะคะ ก็เริ่มด้วยถักโซ่ห้าหนึ่งครั้ง ก็จิ้มลงไป แบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม สาม แล้วพันหัวเข็มตรงนี้จิ้มลงไปใน X แรกนะคะ ที่เราถักงานเริ่มต้นงานครั้งแรกนะคะ จิ้มเข็มลงไปเลยนะคะ แล้วก็ถัก F ก็จะสังเกตได้ว่า ช่วงลายมันก็จะเป็นถักหกครั้ง แล้วก็ มา ถักซ้ำ X ลงในช่องเดียวกันอีกหนึ่งครั้ง เพราะว่าในครั้งแรกเราถักโซ่ห้ามาสี่ แล้วก็ถักซ้ำอีกหนึ่ง แล้วค่อยมาเป็นหกแล้วซ้ำหนึ่ง แล้วก็หกแล้วซ้ำหนึ่ง แล้วก่อนจะจบงานเนี่ย เราก็จะมาถักโซ่ห้าสองครั้ง ซึ่งลายมันก็จะลงตัวกันพอดีเป็นหกแล้วซ้ำหนึ่ง หกแล้วซ้ำหนึ่ง คือถักทั้งหมดเท่ากับ สามครั้งนะคะ ก็ จะได้ช่วงลายเพิ่มเป็นยี่สิบเอ็ดช่องนะคะ แล้วก็มา ในแถวที่ เจ็ด ก็ถักโซ่ห้านะคะ แล้วก็จิ้มลงไป ถัก X หนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่ห้านะคะ ตามด้วยโซ่ห้า ก็จิ้มลงไปในหลักที่สองนะคะ ก็จะเป็นโซ่ห้าสองครั้งแล้วนะคะ แล้วพอหนึ่ง นี่คือจุดเริ่มต้น แล้วก็ถักสองโซ่แบบนี้นะคะ โซ่ห้าสองครั้ง แล้วก็ตามด้วยโซ่ห้าอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็จิ้มลงไปในช่องเดียวกันกับ โซ่เมื่อกี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสอง สองโซ่ห้า แล้วก็ถักลงไปในช่องเดียวกันอีกหนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยโซ่ห้านะคะ โซ่ห้าหนึ่งครั้ง ก็ถักลงไป ถัก X หนึ่งครั้งแบบนี้ โซ่ห้า ตามด้วยโซ่ห้าแล้วก็ถัก X เป็นครั้งที่สองนะคะแล้วก็ตามด้วยโซ่ห้า แล้วก็ถัก X เป็นครั้งที่สามนะคะแล้วก็ตามด้วยโซ่ห้า ถัก X ไปครั้งที่สี่ ตามด้วยโซ่ห้านะคะ เป็นครั้งที่ห้า แล้วก็ตามด้วยโซ่ห้า ถัก X อีกเป็นครั้งที่ หกนะคะถักโซ่ห้า แล้วก็ตามด้วย X อีกเป็นครั้งที่เจ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอได้ช่วงลายมาเจ็ดแล้วนะคะเราก็ตามด้วยโซ่ห้า ถักโซ่ขึ้นมาห้านะคะแล้วทีนี้ เราก็จะถัก X ไปในช่องเดียวกันกับโซ่ห้า ครั้งที่เจ็ดนะคะก็จะได้เป็น ถักโซ่ห้า เจ็ดครั้งแล้วก็ถักซ้ำอีกหนึ่งนะคะก็จะเป็นหนึ่งช่วงลายแล้วก็ตามด้วยโซ่ห้านะคะ โซ่ห้าแล้วก็ ถัก X หนึ่ง ตามด้วยโซ่ห้า แล้วก็ถัก X ครั้งที่สอง โซ่ห้า ถักครั้งที่สามถัก X ครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สามนะคะแล้วก็ถักโซ่ห้า ถัก X ครั้งที่สี่ แล้วก็ตามด้วยโซ่ห้า ถัก X ครั้งที่ห้า แล้วก็โซ่ห้า ถัก X ครั้งที่ ห้านะคะแล้วก็โซ่ห้า ถัก X ครั้งที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะเป็น X ครั้งที่เจ็ดแล้วนะคะ แล้วทีนี้ก็จะถักโซ่ห้านะคะ ถักโซ่ห้าแล้วก็ จิ้มลงไปในช่องเดิมนะคะถัก X หนึ่งครั้งแบบนี้ก็จะได้เป็นช่วงลาย เพิ่มอีกหนึ่งช่วงลายนะคะ แล้วก็ตามด้วยโซ่ห้า ถัก X ลงไปลงไปหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็โซ่ห้า ถัก X ลงไปเป็นครั้งที่สองตามด้วยโซ่ห้า ถัก X ลงไปเป็นครั้งที่สาม ตามด้วยโซ่ห้านะคะ ถัก X ลงไปเป็นครั้งที่สี่ แบบนี้นะคะแล้วก็ตามด้วยโซ่สาม ขอโทษนะคะ ถักเกลย นี่ค่ะ เป็นครั้งที่สาม แล้วก็ใน ในโซ่หลักเนี้ย มันคืองานครั้งแรกที่เราเริ่มต้นนะคะ แล้วก็จิ้มลงไป ใน ในหลักแรกเลยนะคะ แล้วก็ถัก F แบบนี้ก็จะได้ ในแถวที่เจ็ดนะคะ ก็คือช่วงลายมันก็จะเป็นถักโซ่ห้าครั้ง ถักโซ่ห้าเจ็ดเนี่ยค่ะ อันนี้คือเริ่มต้น เราเริ่มต้นไปสอง แล้วก็ถักซ้ำหนึ่งนะคะ ตามด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ ซ้ำโซ่ลงไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ ในช่องเดิม แล้วก็ เราก็ตามด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ถักโซ่ห้าซ้ำลงไปในช่องเดียวกัน แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอมารวมกับตอนแรกที่เราถักสองเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงลายเจ็ด แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง ในช่วงลายช่องนี้มันก็จะเป็นทั้งหมด ยี่สิบสี่ ช่องงานนะคะ แล้วเราก็มาถักใน รอบที่แปดนะคะ ก็คือโซ่ห้า แล้วก็ถัก X ธรรมดาแบบนี้นะคะ ไม่มีการเพิ่มแล้วนะคะ ใน ใน ในรอบที่แปด ก็คือถักโซ่ห้า แล้วก็ถัก X โซ่ห้า ถัก X วนไปจนรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจบงานจบตอนจบงานเนี่ยเราจะถักแค่สาม โซ่สาม แล้วก็ถัก F นะคะ แบบนี้ค่ะ จะถักวนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องเพิ่มหลักนะคะ ใน ใน ในแถวที่แปด พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็ถักโซ่ห้าวนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ พอจะจบงานเราก็ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม แล้วพันหัวเข็มถัก F นะคะ จิ้มลงไปในหลักแรกที่เราเริ่มต้นงาน ก็ถัก F แบบนี้นะคะ ก็จะได้ใน แถวที่แปดนะคะ ค่ะ ก็จะได้ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ สำหรับลายนี้ของเรานะคะ แบบนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ แล้วก็มาขึ้นในแถวที่เก้านะคะ อันนี้จะเป็นแถวสุดท้ายละ โซ่สามนะคะ ถักโซ่สามแล้วก็พันหัวเข็ม ถัก F ลงไปในช่องแรกเลยนะคะ F แบบนี้ ตามด้วยโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สามนะคะ แล้วทีนี้เราก็จิ้มเข็มไปจากข้างหลังมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงไหม เลื่อนห่วงเข้ามา แบบนี้ พอเหลือสองห่วงในเข็ม เราก็ดึงไหม ลอดผ่านมาเลยนะคะ ลอดผ่านห่วงเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลายแบบนี้ ถักหนึ่งครั้ง แล้วก็ตามด้วย F อีกครั้งที่สอง แบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยโซ่สาม แล้วก็จิ้มจากข้างหลังมาแบบนี้นะคะ ดึงไหมเลื่อนห่วงมาเลย ลอดผ่านหมดเลยนะคะ ดึงไหมค่อยๆดึงนะคะ ช่วงจังหวะนี้มันอาจจะดึงยากนิดหน่อยนะคะ เราก็ ค่อยๆดึงเข้ามานะคะ แบบนี้ก็จะได้เป็น F ที่สองแล้วนะคะ ก็จะมีลายขึ้นมา แล้วก็ถักอีกหนึ่งครั้งนะคะ F อีกหนึ่งครั้ง เป็นในช่องเนี้ยจะมี F สามครั้ง แล้วก็เพิ่มโซ่สาม แล้วก็จิ้มจากด้านหลังแบบนี้ ดึงไหมลอดผ่านมาเลยนะคะ แบบนี้ ก็จะเป็นลายแบบนี้ขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ ในหลักถัดไป ในช่องนี้นะคะ ก็จะถัก X หนึ่งครั้ง เราก็จะเป็นเนี่ยค่ะ หนึ่งช่วงลายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักช่วงลายต่อไปก็คือถัก F เอ้ยถักโซ่สาม ขอโทษนะคะ โซ่สาม แล้วก็พันหกเข็ม ถัก F หนึ่งครั้ง แล้วก็ตามด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็จิ้มเข็ม สอดด้านหลังนะคะ แล้วก็ดึงไหม เลื่อนห่วงเลยนะคะ จังหวะนี้ต้องค่อยๆทำนะคะ เดี๋ยวมันหลุด แล้วก็ถัก F อีกหนึ่งครั้ง ตามด้วยโซ่สาม จิ้มจากด้านหลัง ดึงไหมลอดผ่านมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสอง แล้วก็ถัก F อีกหนึ่งครั้ง เนี่ยค่ะ แล้วก็โซ่สาม จิ้มจากด้านหลัง แล้วก็ดึงไหมลอดนะคะ ลอดออกมาเลยนะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นสามลายแบบนี้นะคะ เป็น F สามครั้ง แล้วก็มีลาย ก็ถักโซ่สาม แล้วก็ถัก X หนึ่ง เราก็จะได้ช่วงลาย อีกหนึ่งช่วงลายนะคะ เราก็จะถักแบบเนี้ย วนไปเรื่อยๆนะคะ วนไปจนครบนะคะ ค่ะ พอมาถึงช่วงลายสุดท้าย เนี่ยค่ะ เราจะถักแบบเนี้ย มันก็จะได้เป็นช่วงลาย แต่ละช่วงลายขึ้นมานะคะ พอมาถึงหลักสุดท้ายเราก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ถัก F ตามด้วยโซ่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จิ้มจากข้างหลังนะคะ อันนี้เป็นการทบทวนไปในตัวนะคะ แล้วก็ดึงลอดมาเลย แล้วก็ถัก F ต่อนะคะ แล้วก็โซ่สาม จิ้มจากข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงเลื่อนห่วงออกมาเลยนะคะ ก็ต้องค่อยๆนะคะ ในจังหวะที่ดึงดึงไหมลอดเนี่ยนะคะ มันอาจจะหลุดได้นะคะ พอมาตรงนี้ก็ถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม แล้วตรงเนี้ยมันเป็นตรงที่เราเริ่มต้นงานตรงแรกนะคะ ก็จิ้มลงไปเลยนะคะ แล้วก็ ถักซีเลื่อนห่วงนะคะ ค่อยๆนะคะ ก็จิ้มเข็มลงไป แล้วก็ดึงไหมผ่าน แล้วก็ ถักเลื่อนห่วงเลยนะคะ แบบนี้ ก็ดึงให้แน่นๆนะคะ แล้วก็พลิกกลับข้างหลังนะคะ ก็ใช้เข็มเราเนี่ย จิ้มสอดไป สักเส้นหนึ่งนะคะ ในชิ้นงาน แล้วก็ถัก ซีนะคะ ดึงให้แน่น แล้วก็เนี่ยค่ะ ถักซีถักโซ่แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดไหมให้ยาวนิดหน่อยนะคะ เพื่อเราจะได้สอดเก็บไหมได้นะคะ แล้วก็ดึงให้แน่น ดึงให้แน่นเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะสอดไหมเก็บนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับงานถักต่อดอกนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะได้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ ต้องสวัสดีค่ะ